ดาขายอะไรคะ
ไข่ กับลูกอมกับไอ กับไอติมของสีฟ้า
อืม ขายอันละกี่บาทคะ
ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเหรอ อืมจะเอาอะไรดีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อืม เอา เอาตุ๊กตาได้ไหม
มา
ถ้างั้น เอาส้มเอาส้มใส่ตะกร้าด้วย
อันนี้ มันใส่ไม่ได้ใส่นี้
ใส่นี้เหรอ กี่บาทคะส้มนี้น่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเหรอ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรออันนี้เงินค่ะ อืม
อ่ะจ่ายเงินก่อน เอาเงินก่อนนะ
อืม
เอาเงินก่อน
ค่าเงิน
บ้าน
กลับบ้านก่อนนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆเนี่ย เห็นไอติมแวบๆเนี่ยเอาไอติมด้วยอยากกินไอติม เอาสีเขียว
นี่ไง
ค่ะ
เอาใส่อะไร
ฮะ
ใส่อะไร
เอาใส่กล้วยสิกล้วยมันอยู่ไหนอ่ะ
อีกล้วยมันอยู่นี่
นี่ไง ไอติมมันกี่บาทคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ เร็วๆค่ะหิวไม่ไหวแล้ว
อากาศร้อนก็หิวเหรอ
ใช่อากาศร้อนก็หิว อืม
ใส่มังคุดไหม
อร่อยจังเลยไอติม
ใส่มังคุดด้วย
เอากินหมดแล้วเอาคืนทำไมอ่ะ
ใส่เลือดใส่ มันหกหมดแล้ว
เอาเอามะเขือเทศด้วย ค่ะอาจ่ายเงินก่อนอ่ากลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่นะคะ
ดูนะ
โดนัทไม่อยากได้ค่ะ
อร่อยนะ
เหรอเดี๋ยวค่อยมาซื้อวันหลังนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเลย นี่มาซื้อของหน่อยค่ะแม่ค้าบ๊ายบา
ใส่ในตะกร้า
ย
เอาอะไร
เอา เอา เอาแว่นค่ะ ค่ะใส่ตะกร้าให้หน่อย เอาโดนัท เอาลูกอมค่ะ
ลูกอมสีไหน
สีชมพูก็ได้
สีฟ้ามันรูปหัวใจอร่อยนะ
เหรอ อ้าวใส่มาเยอะจังจะมีเงินจ่ายไหมเนี่ย
นี่
ยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
จ่ายเงินเลย
อาจ่ายเงินก่อน อ่า ยังไม่ได้เงินทอนเลยค่ะ
เดี๋ยว
ทำอะไรเนี่ย
ทำอันนี้อยู่มันพัง
อืมอันนี้อะไรคะ เงินทอนกี่บาทเนี่ย
หกยี่สิบ
หกยี่สิบ
อันนี้ที่ทำแป้ง
อืม อยากได้ตุ๊กตาแคร์แบร์จังเลย
ก็นี่ไงเคแบร์
อยากได้ตุ๊กตาแคร์แบร์ที่แม่ค้าถืออยู่น่ะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ กะ